คนร้ายจุดชนวนระเบิดที่บริเวณคอสะพานในหมู่บ้านปูแกะปาลัส หมู่สี่ ตำบลยี่งอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนล่มเกล้าได้รับบาดเจ็บสองราย เจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถบัสหกล้อ ยี่ห้ออิซูซุสีเหลืองชมพู ทะเบียนมม้า ศูนย์หกห้าห้า นราธิวาส ซึ่งเป็นรถยนต์รับส่งนักเรียนโรงเรียนล่มเกล้า จอดเสียหลักห่างจากคอสะพาน สิบ เมตร ซึ่งอยู่ใกล้ ในสภาพล้อหน้าซ้ายถูกสะเก็ดระเบิดยางแตกและตัวถังมีรูพรุน บริเวณคอสะพานมีเศษซากส่วนของระเบิดแสวงเครื่องแบบเคโม ที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็กหนัก สิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือตกกระจายเกลื่อนพื้นที่ โดยจากการสอบสวนนายเอกพงษ์สามุอายุ ห้าสิบแปด ปี คนขับรถโรงเรียนล่มเกล้าก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถยนต์บัสออกจากโรงเรียนเพื่อตระเวนรับนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบ คน มาส่งโรงเรียนตามกิจวัตรประจำวัน โดยมีรถยนต์กระบะของทหารขับนำหน้าขบวนแต่ว่าเมื่อถึงที่เกิดเหตุได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนแฝงตัวอยู่ในละแวกจุดเกิดเหตุ ได้ใช้โทรศัพท์มือถือจุดชนวนระเบิดที่นำไปวางไว้บริเวณคอสะพานเพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ทหาร แต่ว่าระเบิดพลาดเป้า ไปทำงานขณะที่รถยนต์รถบัสขับส่งนักเรียนแล่นผ่านทำให้นักเรียนบาดเจ็บสองคนครับ
ครับ